หลังจากที่ได้รู้ว่าตกเป็นผู้ต้องหาจากรายงานข่าวของหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เราท่านก็ยังมิอาจรู้ลึกถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังอดีตกาดคุ้มกันเฮียเหลา จากแดนทักษิณว่า แท้จริงแห่งการก่อคดีฆ่าแล้วเผามาจากสาเหตุอะไรกัน การฆ่าแล้วเผา อาจเป็นกรณีหนึ่งที่คนร้ายประสงค์อำพรางหลักฐานและความแค้นกรณีส่วนตัวจากสาเหตุอื่นๆ ตามหลักการพิจารณาคดีอาญาพฤติกรรมที่คนร้ายกระทำการฆ่าคนตายมีเหตุให้การพิจารณาคดีหนักเบาหลายสถานแต่เล็กลำตะคองถือเป็นนักฆ่าอาชีพสายอดีตเจ้าพ่อเมืองหลวงจะไม่รู้เชียวหรือว่างานฆ่าที่เขาก่อแม้ในชั้นศาลเขาจะรับสารภาพแล้วโทษสถานเดียวคือประหารชีวิต ให้ตกตายตามกัน นายธวัชชัยเหงวัฒนาหรืออภิธนาพิทักษ์ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อฉายาเล็กลำตะคองอายุ 33 ปีสมาชิกในแก๊งยากุซ่าต้องตกเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งทันที ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสปอ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพบศพนางหยาดรุ้งหรือดาวคะโควัย 37 ปีเจ้าแม่ยากุซ่าค้าเนื้อสดส่งญี่ปุ่นและนายชานรงค์หรือเบิร์ตพึงพิทยากุลอายุ 30 ปีมือปืนประจำตัวถูกฆ่าแล้วเผาทิ้งเชิงเขาใหญ่ในอำเภอปากช่องเมื่อวันที่ 15 มีนาคม จากการสืบสวนของตำรวจระบุว่า เล็กร่วมมือกับพวกอีกหลายคนประกอบด้วยนายสยามหรือเต้ยล่าสินอายุ 21 ปีนายเทิดทูนประเสริฐวงศ์อายุ 51 ปีนายสุรกิจอดีตตำรวจสน.ดินแดง นายหว่องเทียนฟงชาวไต้หวันนายบอยนายหนุ่ยไม่ทราบนามสกุลและนางมาลีภูลผลลวงนางหยาดรุ้งและนายชานรงค์มาจากกรุงเทพมาเพื่อฆ่าทิ้งที่เขาใหญ่ หลังจากพบศพได้เดือนเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพลตำรวจตรีประจิตแสงสุบินรองผู้บัญชาการภาค 2ซึ่งกระโดดเข้ามาคุมคดีด้วยตัวเองก็สามารถจับกุมตัวนายสยามและนายเทิดทูนซึ่งเป็นคนงานในรีสอร์ทของนายพล พี่ชายของเล็กทั้งสองคนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ร่วมกับเล็กลำตะคองและคนอื่นๆฆ่าโหดสองยากุซ่าจริง หลังจากเกิดเหตุแล้วทั้งหมดได้แยกย้ายกันหลบหนีไปโดยไม่ทราบว่าหลบไปอยู่ที่ใดบ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็พยายามตามล่าคนร้ายทั้งหมดโดยมุ่งเป้าไปที่เล็กลำตะคองเพราะเป็นอาชญากรสำคัญก่อคดีมานับไม่ถ้วนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เล็กและลูกน้องกบดานได้อย่างเงียบกริบแต่ก็ยังมีกระแสข่าวสะพัดออกมาว่าเล็กได้หลบหนีออกนอกประเทศ ไปอยู่กับยากุซ่าที่ญี่ปุ่นแล้ว ข่าวบางกระแสก็ว่าเล็กได้หนีไปประเทศออสเตรเลีย ข่าวต่างๆที่ออกมานี้คล้ายกับต้องการบิดเบือนไม่ให้ตำรวจจับเป้าได้ถูกโดยมีนายตำรวจบางคนที่เกี่ยวพันกับเล็กอยู่เป็นผู้ปล่อยข่าว พลตำรวจตรีประจินเชื่อว่าเล็กยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทยโดยอาศัยหลบซ่อนอยู่ในบ้านของเอเย่นหาหญิงสาวตามจังหวัดต่างๆแถวทางภาคเหนือและบางครั้งก็กลับมาหลบซ่อนตัวอยู่ในกรุงเทพ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2จึงได้ติดต่อประสานงานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ช่วยสืบหาทางกรุงเทพแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เจอตัวเล็ก และไม่เพียงแค่2หน่วยงานนี้เท่านั้นที่ต้องการตัวเล็กแม้แต่กองปราบปรามเองก็กำลังตามล่าอยู่เช่นกันเพราะมีตำรวจกองปราบนายหนึ่งเป็นญาติกับนายชาญณรงค์หนึ่งใน2ศพที่ถูกเล็กฆ่าตายได้เข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีล้วน ปานรสทิพย์ผู้บัญชาการกองปราบปรามให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วย พันตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการกองปราบปรามหัวหน้าชุดปราบปรามอาชญากรรมกองปราบปราม จึงได้รับคำสั่งให้จัดชุดเฉพาะกิจตามล่าเล็กลำตะคอง พันตำรวจโทสิทธิชัยโนนจุ้ยรองผู้บัญชาการกองปราบปราม1และพันตำรวจตรีหานพลนิตวิบูลย์พร้อมด้วยนายตำรวจมือดีอีกหลายนายถูกเรียกตัวเข้ามาช่วยงานในครั้งนี้ตำรวจส่วนใหญ่ที่ถูกเรียกตัวเข้ามานี้เป็นชุดเฉพาะกิจปราบปรามมือปืนรับจ้างของเชอร์ล็อกนูหรือพลตำรวจตรีธนูหอมหวน จึงรับประกันได้ล้วนอยู่ในระดับพระกาฬทุกคนฝีมือและความสามารถไม่น้อยหน้าทุกหน่วยงานในกรมตำรวจ หลังจากมีการตั้งชุดทำงานของกองปราบไม่นานก็ได้รับแจ้งจากสายสืบว่าเล็กยังอยู่ในเมืองไทยแน่นอนโดยหลบซ่อนอยู่ตามบ้านของเอเย่นค้าเนื้อสดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและล่องไปมาตามจังหวัดต่างๆแถวทางภาคเหนือรายงานข่าวระบุอีกว่าเล็กมีผู้หนุนหลังและร่วมมือในการส่งผู้หญิงไปญี่ปุ่นเป็นขบวนการใหญ่มีนายตำรวจบางคนร่วมอยู่ด้วยไม่เพียงเท่านั้นยังมีหลายหน่วยงานคอยให้การช่วยเหลือเล็กเพื่อแลกกับผลประโยชน์ต่างๆมากมาย โดยเมื่อไม่นานมานี้ เล็กได้ขายรถเบนซ์ 300e ใหม่เอี่ยมเพิ่งซื้อมาในราคาหลายสิบล้านให้กับนายตำรวจคนหนึ่งในราคาแค่ 700,000 บาท เรียกว่าถูกเหมือนได้เปล่า กล่าวกันว่ารายได้หลักของเล็กไม่ได้มาจากการส่งผู้หญิงไปญี่ปุ่นเท่านั้นแต่เป็นเครื่องเพชรทองยาเสพติดที่ติดตัวผู้หญิงเข้าญี่ปุ่นมากกว่า โดยผู้หญิงแต่ละคนจะแต่งเครื่องประดับ ราวกับตู้เพชรทองเคลื่อนที่และซุกซ่อนเฮโรอีนไว้ตามร่างกายนำไปส่งขายที่ญี่ปุ่นซึ่งจะมีมูลค่ามหาศาลในแต่ละเที่ยวจะมีผู้หญิงเดินทางไปประมาณ 20-30 คน รายได้จากสิ่งของเหล่านี้และตัวผู้หญิงเองตกเที่ยวละ100 ล้านบาทเล็กน่าจะได้ส่วนแบ่งราว10 ล้านบาทเป็นอย่างต่ำนอกจากนั้นจะแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ร่วมขบวนการคนอื่น รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลด้วย ในราวกลางเดือนพฤษภาคมสายจากทางภาคเหนือได้รายงานมายังพันตำรวจเอกเพรียวพันธ์ว่าเล็กเดินทางลงมากรุงเทพแล้ว หัวหน้าชุดจึงได้วางแผนกระจายกำลัง ออกเป็นหลายทีมเฝ้าอยู่ตามจุดต่างๆที่คาดว่าเล็กจะไปปรากฏตัวเช้าตรู่วันที่ 18 พฤษภาคมชุดเฉพาะกิจก็ได้พบกับเล็กลำตะคองเป็นครั้งแรกโดยมันเดินมาดูบ้านของตัวเองซึ่งกำลังปลูกสร้างอยู่ในหมู่บ้านอยู่เจริญใกล้ดอนเมืองการสะกดรอย เริ่มขึ้นในวินาทีนั้นแต่เล็กลำตะคองไม่ใช่โจรกระจอกพอถูกตามอยู่ไม่นานเขาก็รู้ตัวแต่เขาคงคาดไม่ถึงว่าเป็นตำรวจคิดว่าเป็นเพียงโจรเก่าที่ตามจะฆ่ามันเท่านั้น เล็กขับรถเข้าประกบตำรวจทันทีมันเปิดประตูเดินเข้าไปสอบถามโดยที่มือของมัน ยังกำด้ามปืนที่เหน็บอยู่ชายโครงและพร้อมจะกระตุกออกมาใช้งานทันทีหากคนในรถเป็นโจทย์เก่าของมัน มีอะไรหรือผมเห็นคุณขับรถวนอยู่หลายรอบแล้ว ผมเป็นผู้รับเหมานะครับ นัดกับเจ้าของบ้านไว้ขับรถหาอยู่ตั้งนานไม่เจอสักที ตำรวจในรถตอบคำถามด้วยน้ำเสียงปกติ เล็กเชื่อมันเชื่อจริงๆว่าคนในรถเป็นผู้รับเหมา หาใช่โจทย์ของมันไม่ มันจึงไม่สนใจที่จะต่อปากต่อคำด้วย จะเรียกว่าเป็นโชคดีของมันก็ได้ถ้ามันทำอะไรบุมบามลงไป มีหวังตัวของมันเองต้องพรุนด้วยกระสุนเป็นแน่ เพราะขณะที่มันเกาะรถคุยกับตำรวจอยู่นั้นตำรวจอีกหลายนายได้ซุ่มดูอยู่รอบๆโดยที่มันไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย เล็กขับรถหายออกจากหมู่บ้านไปโดยไม่มีตำรวจคนไหนเข้าจับกุมเพราะได้รับรายงานว่า มันนัดเจอกับสุกิจอดีตตำรวจสน.ดินแดงและหว่องเทียนฟงชาวไต้หวันซึ่งเป็นคนร้ายร่วมกันฆ่า2 ศพที่เขาใหญ่โดยนัดกันมาพบที่ เอ็มพาเลซอพาร์ตเมนต์ซอยโชคชัย 4 เขตลาดพร้าว ในตอนเย็นของวันที่ 19 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่จึงต้องปล่อยตัวมันไป เพราะต้องการรวบให้หมดทั้งแก๊งนั่นเองแต่เหมือนพวกมันจะเริ่มระแวงสงสัยแผนการนัดพบถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน พลันที่สายรายงานว่ามันยกเลิกการนัดพบกันแล้วพันตำรวจเอกเพียวพันธ์จึงออกคำสั่งเข้าจู่โจมจับกุมทันที 21.30 น.ของวันที่ 19 พฤษภาคม 2536 คือกำหนดเวลาในการเข้าจับกุมตัวเล็กลำตะคอง ตำรวจกระจายกำลังซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆในเอ็มพาเลทอพาร์ตเมนต์เล็กดับเครื่องยนต์หลังจอดรถเรียบร้อยมันเดินเข้าไปในร้านค้าของอพาร์ตเมนต์เพื่อซื้อของใช้ส่วนตัวโดยหารู้ไม่ว่าตำรวจอีกหลายนายก็เดินซื้อของอยู่ในนั้นเช่นกัน ทันใดเล็กยืนนิ่งอยู่กับที่เมื่อมีวัตถุแข็งๆจ่อเข้าที่กลางหลังของมัน ชายแปลกหน้า3คนยืนรายล้อมมันอยู่และในวินาทีนั้นเล็กลำตะคองก็สูญสิ้นอิสรภาพโดยน้ำมือของนายตำรวจแห่งกองปราบปราม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไฟประตูน้ำเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับนางหยาดรุ้งมันโกงเงินผมไปหลายล้าน แล้วยังส่งลูกน้องมากระทืบผมอีกเล็กลำตะคองสารภาพอย่างไม่สะทกสะท้านว่า เป็นผู้ลงมือฆ่าหยาดรุ้งหรือนางดาวจริงโดยมีมูลเหตุมาจากความแค้นส่วนตัวเนื่องจากช่วง2 เดือนก่อนเกิดเหตุเล็กได้จัดผู้หญิงจำนวน30คนพร้อมด้วยเครื่องประดับ และเฮโรอีนเช่นเคย ให้นางหยาดรุ้งและนางแมวเอเย่นอีกคนหนึ่งเป็นผู้นำไปส่งยังญี่ปุ่น10 ล้านบาทคือส่วนแบ่งที่เล็กต้องได้รับแต่หยาดรุ้งส่งเงินมาให้เพียง 500,000 บาทเท่านั้น โดยอ้างว่านางแมวได้ถูกตำรวจญี่ปุ่นจับตัวไปพร้อมด้วยเงินส่วนแบ่งที่เหลือ เล็กตัดสินใจบินเข้าญี่ปุ่นเพื่อสอบถามเรื่องนี้ทันที นางแมวถูกตำรวจจับจริง แต่เงินส่วนแบ่งของเล็กทั้งหมดหยาดรุ้งรับไปสิ้นแล้วเขายังรู้อีกว่าเงินส่วนแบ่งของเขาทั้งหมด หยาดรุ้งนำไปละลายในบ่อนจนหมดสิ้น เล็กบุกหานางหยาดรุ้งเพื่อทวงเงินที่เหลือแต่ถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงเท่านั้นหลังจากที่เล็กไปทวงเงินกับนางหยาดรุ้งได้3 วัน เขาก็ถูกนักเลงรุมซ้อมที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในญี่ปุ่น โดยในจำนวนนั้นมีเปียกแองการ่ายากุซ่าอีกคนหนึ่งร่วมลงมือด้วย ไอ้เสืออย่างเล็กลำตะคองมีหรือจะปล่อยให้ถูกกระทำฝ่ายเดียว เล็กหลอกให้เปียกมาเจรจาที่ห้องพักที่โรงแรมวอชิงตัน ในโยโกฮาม่าและนั่นก็คือจุดจบของเปียก เปียกถูกเล็กและนางไอเมียน้อยซึ่งหากินอยู่ในญี่ปุ่นจับมอมเบียและโยนร่างลอยละลิ้วลงมาจากชั้น7ตายคาที่ เล็กเก็บเสื้อผ้าบินกลับเมืองไทยทันที ส่วนไอซ์ซึ่งตั้งท้องได้3 เดือนถูกตำรวจญี่ปุ่นจับตัวไว้ได้ เมื่อกลับมาถึงเล็กก็หาทางแก้แค้นนางหยาดรุ้งตลอดเวลาเพราะเขารู้ว่าทุก3 เดือนหยาดรุ้งจะบินจากญี่ปุ่นเข้ามาหาผู้หญิงในเมืองไทยจึงวางแผนอ้างชื่อนายประกอบเอเย่นใหญ่ของเมืองไทยที่มีผู้หญิงจากภาคต่างๆมากที่สุด ติดต่อให้หยาดรุ้งมาซื้อผู้หญิงที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ หยาดรุ้งหลงเชื่อ หล่อนเดินทางมาพร้อมด้วยชานรงค์มือปืนมายังจุดพบพร้อมด้วยเงินสด1 ล้านบาทเพื่อซื้อผู้หญิง ทั้งสองคนถูกพวกของเล็กจับตัวไว้ทันทีเมื่อเดินทางเข้ามาในอพาร์ตเมนต์หยาดรุ้งถูกบังคับให้เซ็นใบมอบอำนาจ เบิกเงินจำนวน 4.5 ล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ก่อนที่จะถูกลากตัวไปยิงทิ้งและเผาศพอำพรางคดีที่เขาใหญ่ จากนั้นเล็กก็ใช้เครดิตการ์ดของหยาดรุ้งไปซื้อเพชรทองที่ร้านแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ซึ่งเจ้าของร้านก็มีชื่อพัวพันกับคดีเพชรซาอุอยู่ด้วย หลังจากซื้อของแล้วเล็กได้นำไปขายที่ร้านรับซื้อย่านสะพานควายซึ่งร้านนี้ก็พัวพันในการส่งผู้หญิงออกนอกประเทศ และมีนายบ่อนใหญ่หนุนหลังอยู่เรียกว่าเล็กลำตะคองจะติดต่อกับพวกที่อยู่ในแวดวงเดียวกันและเกี่ยวข้องพัวพันกันจนวุ่นวายไปหมด คำสารภาพของเล็กยังอ้างถึงผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคน ซึ่งบางคนก็รู้จักกันดีในแวดวงสีกากีและโยงใยไปถึงหน่วยงานของรัฐอีกหลายแห่ง เจ้าหน้าที่สอบปากคำยังอดที่จะตกตะลึงไม่ได้เพราะขบวนการที่เล็กแฉโพยออกมามันใหญ่โตเหลือเชื่อผู้มีอิทธิพลหรือระดับบิ๊กบางคนในหน่วยงานต่างๆล้วนพัวพันในขบวนการนี้ หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นลงเล็กลำตะคองถูกส่งตัวไปกับพลตำรวจตรีประจิตแสงสุบินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เพื่อสอบสวนขยายผล ในการจับตัวพวกที่หลบหนีอยู่หรือร่วมขบวนการเพื่อกวาดล้างให้สิ้นซาก สำหรับเล็กลำตะคองนี้การสืบสวนของตำรวจทราบว่า พัวพันคดีฆ่าเอเย่นค้าเนื้อสดหลายรายซึ่งส่วนใหญ่จะตายในลักษณะถูกยิงและเผาอำพรางคดีทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังอยู่ในแก๊งลักตัวเศรษฐีไปรีดทรัพย์และฆ่าทิ้งหลายรายด้วยกัน คดีที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2527 เล็กร่วมกับอดีตนายตำรวจนายหนึ่งลักพาตัวนายยอดงามรินรำไพ เศรษฐีคนหนึ่งไปรีดทรัพย์ได้เงินมากถึง 200,000 บาทก่อนที่จะฆ่าทุบหัวและนำศพทิ้งลำน้ำลำตะคอง ภายหลังถูกจับกุมได้แต่ก็สู้คดีจนหลุดออกมาได้ในที่สุด ซึ่งนั่นก็คือที่มาของชื่อฉายาว่าเล็กลำตะคอง วันนั้นถ้าตำรวจกองปราบก่อวิสามัญฆาตกรรมงานสืบสวนจะขยายผลให้เจ้าหน้าที่ ได้รู้ตื้นลึกหนาบาง ขององค์กรค้าหญิงไทยให้กับยากุซ่ามากมายป่านนี้ และก็คิดว่ากลุ่มคนชั่วร้ายที่เขาสารภาพคงได้รับผลกรรมชั่วในไม่ช้า กล่าวสำหรับผู้คนในยุทธจักร เราขอฝากถึงด้วยเจตนาดีได้โปรดละเลิกเพิกเฉยต่อกรรมชั่วนั้นเถิด ปูมหลังของเล็กลำตะคอง สองศพที่ถูกฆ่าแล้วเผาหมกป่าอำพรางคดีบนเขาใหญ่บริเวณชายป่าในเขตอุทยาน ติดกับบ้านกุดค้าตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้แก่เจ้าหน้าที่ไม่น้อย เพราะไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน ดังนั้นการสืบสวนจึงดำเนินไปอย่างเร่งรีบท่ามกลางความสงสัยของคนทั่วไป เพราะการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนักบนเขาใหญ่ ในที่สุดการคลี่คลายคดีประสบผลสำเร็จ เมื่อทราบว่าผู้ตายคือนางหยาดรุ้งคะโคหรือเจ๊ดาวและนายชานรงค์พึงพิทยากุลหรือเบิร์ตซึ่งทั้งสองคนนั้นรู้จักกันดีในวงการค้าน้ำกามระดับร้อยล้านส่งหญิงไทยไปขายประเทศญี่ปุ่นร่วมกับแก๊งยากุซ่าอย่างเป็นขบวนการ โดยพลตำรวจตรีประจิตแสงสุบินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธร2ลงมาดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับเล็กลำตะคองนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีชื่อในวงการ ที่ไต่เต้าขึ้นมาจากความโหดเหี้ยมและกล้าได้กล้าเสียเคยถูกเจ้าหน้าที่หมายหัวเอาไว้มานานแล้วเพราะก่อเหตุมาแล้วหลายคดีเมื่อปี 2529 ก่อคดีสะเทือนขวัญด้วยการนำเพื่อนร่วมแก๊งที่หักหลังกันมาฆ่าถ่วงน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองเขตอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาแต่สามารถสู้คดีจนหลุดในชั้นฎีกา การก่อคดีครั้งหลังสุดที่เขาใหญ่อันถือว่ามีความโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ มีการฆ่าอย่างเลือดเย็น แม้ผู้ตายจะร้องขอชีวิตไว้โดยแลกกับทรัพย์สินก็ตาม เพื่อเป็นการอำพรางคดี และทำให้การทำงานของตำรวจเป็นไปอย่างล่าช้าจึงเผาศพด้วยการเตรียมน้ำมันไว้ พร้อมจุดที่ทิ้งศพสองคนอยู่ห่างกัน1 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการสืบทราบมาว่า นายเล็กนี้ส่งเงินมาให้กับญาติพี่น้องทุกคนจนมีฐานะร่ำรวยใครอยากได้อะไรให้หมดมีการทำกิจการร้านอาหารในญี่ปุ่นและสหรัฐและล่าสุด เพิ่งส่งเงินให้พี่ชายทำรีสอร์ทที่อำเภอปากช่องนี้เอง เล็กลำตะคอง หรือนายธวัชชัยเหงวัฒนาเคยเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งเช่นนายธวัชชัยอภิธนาภิรักษ์เป็นคนอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิดเป็นบุตรชายของนายแป๊ะนางพลูซึ่งอพยพมาจากเมืองจีน โดยปักหลักเช่าบ้านอยู่ ที่ถนนกองวัคซีนตำบลปากช่อง ทำการค้าขายเสื้อผ้าด้วยการตระเวนขายตามหมู่บ้านต่างๆทั้งคู่ในอดีตเป็นที่รักใคร่ของคนปากช่อง เพราะความขยันทำมาหากินโดยไม่เบียดเบียนใคร แม้ว่าฐานะไม่สู้ดีนักในช่วงนั้นแต่ครอบครัวดังกล่าวก็อยู่กันตามประสาคนทำมาหากินอันประกอบด้วยพ่อแม่และลูกอีกจำนวน5คน กล่าวได้ว่าเล็กลำตะคองคือคนที่เปลี่ยนแปลงสถานะของครอบครัวครั้งนี้ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือนางแพงเกณฑ์ดงวัย73ปีเพื่อนบ้านของครอบครัวเฮงวัฒนา ซึ่งเคยพักอาศัยในย่านเดียวกัน ที่อำเภอปากช่องมาก่อน ได้ย้อนความหลังก่อนมีการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวนี้ว่าเล็กเป็นลูกชายคนกลางของครอบครัวที่เงียบขรึมกว่าทุกคนมาตั้งแต่วัยเด็กเพราะรู้ตัวเองไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ เนื่องมาจากฐานะที่ยากจนไม่สามารถซื้อหาของให้เขาได้เหมือนพี่ๆน้องๆที่มักจะได้รับการเอาใจมากกว่า ความรู้สึกนี้ฝังใจเขามาตลอดพออายุได้7ปี เข้าเรียนโรงเรียนครั้งแรกที่โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยาอำเภอปากช่องจากนั้นได้ย้ายตามพ่อไปเรียนที่โรงเรียนมวกเหล็กวิทยาอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เพราะพ่อต้องย้ายที่ขายผ้าไปเรื่อยๆทำให้ชีวิตของครอบครัวไม่ราบรื่นนักท้ายสุดมีการแยกทางกันเดินระหว่างพ่อกับแม่เล็กจึงกลับมาที่บ้านอำเภอปากช่อง เพื่อทำงานช่วยเหลือแม่หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างหรืองานอื่นๆเขาต่อสู้กับมันทุกรูปแบบ ตอนเด็กๆยายเห็นเขาทำงานหนักมากนั่งแกะเปลือกหอยทากในโรงงานข้างบ้านทั้งวัน โดยไม่มีเสียงบ่น ทุกคนในครอบครัวให้ความหวังเขาสักวันหนึ่งความขยันขันแข็งจะนำพาชีวิตเขา ให้สุขสบายกว่านี้ครอบครัวที่ไม่มีผู้นำทำให้ครอบครัวนี้ต้องทุ่มเทกายใจ เพื่อความอยู่รอดทุกคนในปากช่องรู้จักพวกเขาดี แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ยอมเลือนหายไปจากหัวใจของเล็กก็คือความรู้สึกว่าตัวเองขาดความรักในวัยเด็ก อยากได้ของเล่นสักชิ้นก็ไม่มีโอกาสในขณะที่น้องๆขอแล้วมักจะได้จึงเกิดความคิดสักวันหนึ่งเขาคงไม่ต้องพึ่งพาใคร และครอบครัวต่างหากที่ต้องพึ่งพาเขา ดังนั้นการทำงานหามรุ่งหามค่ำ สามารถส่งตัวเองเรียนจนจบมศ.5 ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่สามารถหาเงินพอที่จะถีบตัวเองให้ก้าวหน้าสู่มหาวิทยาลัยเหมือนความตั้งใจได้จึงออกตระเวนหางานทำอยู่หลายแห่ง กระทั่งเขาได้ทำงานเป็นช่างเจียระไนเพชรในกรุงเทพมหานคร ด้วยความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เฒ่าแก่ที่นั่นได้ให้เครดิตแก่เขาในการติดต่อส่งเพชรและเครื่องทองโดยกินเปอร์เซ็นต์ในอัตราที่ค่อนข้างสูงในสมัยนั้น และลูกค้าประจำที่สำคัญของเขาก็คือบรรดาผู้หญิงอาชีพพิเศษซึ่งพวกเธออยู่ในขั้นก้าวหน้าในสมัยนั้นคือการเดินทางไปเมคมันนี่ที่ญี่ปุ่นโดยผ่านนายหน้าคนดังคือ นางหยาดรุ้งคาโค หรือเจ๊ใหญ่ในวงการ หากมีลูกค้ามาซื้อเงินผ่อน เจ๊ดาวเป็นเครื่องการันตีว่าไม่มีเบี้ยวแน่นอน ช่วงนั้นเล็กไม่รู้ตัวว่ากำลังค้าขายกับเจ้าแม่วงการค้ากาม คำถามจึงเกิดขึ้นในสมองว่าทำไมคนวัยสาวอายุยังไม่มากอย่างเจ๊ดาว มีฐานะร่ำรวยเหลือเฟือ ซึ่งความรู้จักมักคุ้นกันตามกาลเวลา สร้างความคิดใหม่ในการก้าวย่างบนถนนสายนี้ ประกอบกับมีพี่สาวต่างแม่และญาติหลายคน มีสามีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น สามารถเข้าออกระหว่างสองประเทศได้อย่างสะดวก เล็กจึงโบกมือลาอาชีพเก่า ด้วยสายตาที่แสนเสียดายของผู้เป็นเฒ่าแก่ ผู้เปิดโอกาสชีวิตการทำงาน โดยสุจริตของเขา โดยไม่รู้ว่าในวันหนึ่ง อาชีพดังกล่าวจะกลายเป็นสะพานให้เดินข้ามไปอยู่อีกโลกหนึ่ง การตัดสินใจครั้งนี้สำคัญต่อชีวิตของเด็กปากช่องคนหนึ่ง ที่เพื่อนบ้านวัยชรา เคยมองด้วยสายตาชื่นชมว่า เป็นคนดีของครอบครัว เล็กตัดสินใจเข้าร่วมหุ้นกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวงการมาก่อน ทำการค้าผู้หญิงส่งไปญี่ปุ่น ด้วยความช่วยเหลือจากพี่สาวและเพื่อนพ้องในวงการ การดำเนินไปของธุรกิจค้าเนื้อสดข้ามชาติกำลังทำเงินได้อย่างมหาศาล วันหนึ่งเพื่อนเกิดหักหลังขึ้นมา เพื่อศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ เพื่อนจึงต้องกลายเป็นศพถ่วงน้ำใต้สะพานสอง ซึ่งเกลียวกล่าวมากในช่วงนั้น หลังจากนั้นกิจการยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่ต้องอาศัยเจ๊ดาวอีก ถือว่าเป็นการช่วงชิงและข้ามขั้น ครั้งสำคัญทีเดียว เมื่อมีการขยายธุรกิจอื่นๆก็ตามมาเช่น ร้านขายเพชรขายทอง ร้านอาหาร ทั้งในกรุงเทพและต่างประเทศ รวมทั้งการพัฒนาที่ดิน บางกิจการให้คนอื่นดูแลแทน จนถึงวันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีอะไรบ้าง อย่างไรก็ตาม ญาติพี่น้องของเล็กทุกคน พลอยมีฐานะดีขึ้น มีบ้านอยู่และรถราคาแพงนั่ง ส่วนแม่ของเขานำมาอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตในช่วงหลังนั้น เริ่มรุกเข้าไปในวงการพนัน เพื่อหามิตรในวงการนักเลง และเรียนรู้ในการไต่บันไดขึ้นทำเนียบเจ้าพ่อ ความโหดส่วนหนึ่งมาจากการที่คนในวงการแก้แค้นเขา ด้วยการนำผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์พิเศษ ไปขายในญี่ปุ่น จึงสร้างความเจ็บปวด เขาจึงฆ่า จนเป็นที่กล่าวถึงในวงการ เขามีแนวโน้มจะรุ่งในเส้นทางสีดำนี้ อีกภาพหนึ่งของเขาพยายามเป็นเหมือนเจ้าพ่ออีกหลายคนของเมืองไทย คือการแสดงความใจบุญและเสียสละกำลังทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือสังคม เขาได้จัดผ้าป่าไปทอดที่วัดสิริวัล อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เชิญดารานักร้องชื่อดังมาโชว์ตัวหลายคนเช่นสรพงษ์ชาตรี กรุงศรีวิไล รวมทั้งตลกชื่อดังหลายคณะ มาแสดงในงานด้วย นอกจากนี้ยังเชิญผู้ใหญ่ ในสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย มาร่วมงานในฐานะประธานที่ปรึกษาอีกด้วย หลายคนสงสัยว่าหากเล็กลำตะคองไม่ถูกจับเสียก่อน อาจจะกลายเป็นเจ้าพ่อคนใหม่ที่พัฒนามาจากระบบมาเฟีย เดิมที่เติบใหญ่ในสายนักเลงบ่อน ซ่อง มาสู่ระบบค้าผู้หญิงที่สังคมไทยกำลังอ้าแขนรับ และนิยมหาความสุขจากรถสวาทที่หาซื้อได้ในหลายระดับของราคาในยุคสังคมที่ฟุ้งเฟ้อ คนส่วนมากมีค่านิยมในการปลดเปลื้องอารมณ์ด้วยการซื้อหา คนกลายเป็นสินค้าที่ส่งเสริมให้การค้าประเวณีเฟื่องฟู ควบคู่กับปัญหาสถานการณ์เหล่านี้ทำให้หลายคนในวงการ มีความคิดใฝ่ฝันที่จะควบคุมขบวนการค้าผู้หญิงข้ามชาติณวันนี้เราไม่แน่ใจยังจะมีเจ้าพ่ออีกกี่คนที่เติบใหญ่มาจากสายนี้แต่อย่างน้อยเล็กลำตะคองก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นกรณีตัวอย่างว่าเส้นทางที่เขาเลือกเป็นกรรมชั่ว บาปที่ก่อไว้จากการฆ่ากับการค้าผู้หญิงจะต้องได้รับการชดใช้ตามกฎหมาย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเล็กลำตะคอง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ